สัปปุริสธรรมเจ็ด ธรรมะของสัตบุรุษมีอยู่เจ็ดข้อ เป็นคุณสมบัติของสัตบุรุษ เป็นเครื่องหมายว่าผู้นั้นเป็นสัตบุรุษ ใครก็ตามหากขาดคุณสมบัติเจ็ดข้อนี้ไป ไม่ว่าจะเป็นคนมีชาติตระกูล มีวิทยาฐานะสูง มียศศักดิ์อัครฐาน มั่งมีเงินทองสักปานใด ก็ไม่เรียกว่าสัตบุรุษ หนึ่ง ธรรมัญญุตา ความรู้จักธรรม หรือรู้จักเหตุ หรือรู้จักความจริง รู้กฎแห่งธรรมชาติ สอง อัตถัญญุตา ความรู้จักอัต หรือรู้จักผล คือรู้จักผลที่จะเกิดขึ้น สืบเนื่องจากการกระทำ สาม อัตตัญญุตา ความรู้จักตน หรือรู้ว่าเรานั้นว่าโดยฐานะความสามารถ ความถนัด และคุณธรรม สี่ มัตตัญญุตา ความรู้จักประมาณ คือความพอดี ห้า กาลัญญุตา ความรู้จักกาล คือรู้กาลเวลาอันเหมาะสมการ หก ปริสัญญุตา ความรู้จักบริษัท คือรู้จักชุมชน เจ็ด ปุคคลัญญุตา หรือปุคคลปโรปรัญญุตา ความรู้จักบุคคล คือความแตกต่างแห่งบุคคลว่าโดยอัธยาศัยความสามารถและคุณธรรม